สวัสดีครับ ผมชื่อชาคริต ชุมรัตน์ดีครับ เป็นเภสัชกร ที่ประกอบกิจการร้านขายยาส่วนตัว ชื่อร้านขายยามอยาจังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด โดยส่วนตัวผมแล้ว ผมไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเท่าที่ควร เพราะคิดว่าตัวเองสามารถที่จะคัดเลือกอาหาร และกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สามารถกินให้ครบ 5 หมู่ในแต่ละวันในแต่ละมื้อได้ แต่ผลปรากฏว่าตลอดระยะเวลาที่ผมประกอบกิจการส่วนตัวมานี้ ผมไม่มีเวลาที่จะไปคัดเลือกอาหาร และไม่สามารถมีเวลาในการที่จะรับประทานอาหารให้ครบตามที่ตั้งใจไว้ได้ บวกกับอายุผมที่มากขึ้นเรื่อยๆทำให้ผมเกิดมีความเครียดที่สะสม เกิดร่างกายเหนื่อยอ่อนเพลีย ไม่สามารถนอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่ มีการสะดุ้งตื่นในแต่ละคืน 4-5 ปีที่ให้หลังมานี้ ผมถึงได้พิจารณาหาอาหารเสริม หาวิตามินเกลือแร่ เพื่อกินชดเชยในส่วนที่ร่างกายผมขาด เพื่อแก้ไขภาวะปัญหาความเครียด ภาวะการนอนไม่หลับของตัวผม 3 เดือนที่ผ่านมานี้ ผมมีโอกาสได้รู้จักผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่า beyonde Lifesential ตัวนี้ โดยน้องปุ๋ยได้มาแนะนำให้ผมได้รู้จัก ผมได้พิจารณาผลิตภัณฑ์แล้ว มีทั้งส่วนประกอบที่เป็นส่วนโปรตีนวิตามินและเกลือแร่ ซึ่งร่างกายไม่สามารถที่จะผลิตสังเคราะห์ขึ้นมาเองได้ ร่างกายจะได้รับก็ต่อเมื่อโดยการกินเสริมเข้าไปเท่านั้น ผมถึงได้พิจารณาที่จะเปิดใจในการที่จะกินทดลองกินดู ผลปรากฏว่ามันค่อนข้างจะอัศจรรย์ใจผมมาก ภาวะความเครียดผมลดผ่อนคลายลง สามารถนอนหลับพักผ่อนได้ครั้งเดียวจนตื่น และตื่นขึ้นมาไม่มีความรู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลีย ไม่รู้สึกมึนงง ทำให้ผมเกิดความประทับใจ ผมจึงได้แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ให้กับลูกค้าผมที่เป็นลูกค้าที่สนิท เป็นลูกค้าประจำ ที่เขามีภาวะความเครียด ภาวะการนอนไม่หลับ ภาวะเขาเป็นไมเกรน ผลที่ได้รับตอบกลับมาเนี่ยทำให้ผมรู้สึกประทับใจ รู้สึกมีคุณค่ากับลูกค้าผมมากเลย ที่เขากลับมาซื้อซ้ำขอเอาอย่างเดิม เขาบอกว่าอาการเครียดของเขานอนหลับของเขาดีขึ้นมาก ผมดีใจมากๆครับ ที่ผมได้ให้สิ่งที่ดีๆกับลูกค้าผมครับ